วันนี้มาช็อปกิฟฟารีน นะครับช็อปใหญ่มากๆ นะครับ โซนนี้จะเป็นโซน พวกเครื่องสำอาง นะครับ แล้วก็อาหารเสริมซีเมนดิ้ง โซนนี้จะเป็นสบู่ นะครับเป็นสบู่น้ำผึ้ง ของใช้ อันนี้เป็นน้ำยาอนามัย ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก เป็นกระปุกกระปุกอาหารเสริมแบบเป็นกระปุกราคา หลัก 200-300นะครับก็จะมีปัญจปูตะน้ำทับทิม จะน้ำทับทิมอันนี้ LC วิตบำรุงสายตา นะครับ เราจะพาชมให้ไวๆมีน้ำยาล้างจาน มีผงซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม นะครับน้ำยาอเนกประสงค์มีดกลมียาดมมี ยาดมก็มีน้ำหอมมี นะครับน้ำหอมมี จ้า แยกใส่ชุดสมัครเลยเด้ออันนั้น อันนี้เป็นเจล นะครับเจลแอลกอฮอล์ อันนี้เป็นเซตไฮยา บำรุงผิวหน้า เซรั่มตัวใหม่ บำรุงผิวหน้าทำให้หน้าชุ่มชื้น double ไฮยาซิลไฮยา เรามาดูเซนต่อไปนะครับโซนนี้เป็นกาแฟ นะครับกาแฟถูกๆกาแฟ100 กว่าบาท138 บาทมี30 ซอง ถุงเบลอเทอร์เลย ใหญ่มาก ขายเลยแล้วก็มีกาแฟดำ นะครับมีกาแฟดำด้วย มีกาแฟโสมมีกาแฟถั่งเช่ามีกาแฟเห็ดหลินจือ มีหมอ นะครับมีโปรตีน วีแกน สำหรับคนที่อยากลดไขมัน มีกระติกน้ำด้วย นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีฟ้าทลายโจรมีคลอโรฟิล นี่คลอโรฟิล โอเค เราก็อันนี้คือภาพรวม เดี๋ยวจะให้ดูภาพรวม ร้านช็อปเราใหญ่มาก นะครับปึ๊บ เดินช็อปได้ตามสมัย นี่ฮะ จะทำเป็นของขวัญก็ได้นะเนี่ยทำเป็นตะกร้าแบบนี้ นะครับทำเป็นของขวัญแบบนี้ ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ น้ำทับทิม4 ขวด โอเคเอาไว้แค่นี้ นะครับ วันนี้มาช็อปกิฟฟารีน นะครับช็อปใหญ่มากๆ นะครับ